ไมล่ะ
หลังจากที่ไปหาพระผู้เฒ่า หมอดูองค์หนึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องกล่าววัดว่า แม่ของลูกมีเคราะห์อย่างหนักอาจจะต้องตายในระยะไม่ช้านี้ ลูกตกใจเป็นอย่างมากวันนี้รีบมาถวายสังฆทานกับหลวงพ่อ
เอาเลยเลยจ้ะ
เพื่อจะต่อชีวิตให้คุณแม่ยืนยาวนานให้ที่สุดเท่าที่จะนานได้ ขอบารมีหลวงพ่อช่วยต่อคุณแม่หน่อยเถอะแกก็เพิ่งมีอายุ80กว่าๆเท่านั้นเองเจ้าค่ะโอ้อายุไม่มากเท่าไหร่เนาะ
หลวงพ่อต่อคุณแม่
ครับ
จะเอาอย่างยาวหรืออย่างยืนล่ะ
เอา อ๋อมีทั้งยาวทั้งยืนเหรอเดี๋ยวยาวไปยังไงยืนไปยังไง
ใช่ ยาวก็ลากไปตามพื้นดินยืนก็สูงขึ้น
ครับครับครับ
เอางี้ก็แล้วกันนี่ ซื้อเชือกมะลิลามามัดหนึ่งอย่างยาวนะ
ครับครับโอ้โห
อย่างยืนก็ซื้อต้นตาลมาต้นหนึ่งมาถวาย
อ๋อยืนใช้ต้นตาลเหร
ใช่ใช่เอาเลยเลยจ้ะ
อยาวใช้เชือกมณีลานะ
เลยเลย
อ๋อ
ก็เอางี้แล้วกันนี่นะ
ยังไงครับหลวงพ่อเมตตาหน่อยเถอะ
ให้ แม่ไปปล่อยปลาซื้อปลาให้ท่านก็ได้
โอ
ปลาที่เขาขายนะ
้ ครับครับ
ตัวละปี
ปลานี่ช่วยได้ตัวละปีเหรอครับ
ใช่ใช่ถ้ายังไม่ถึงอายุไขนะ
ครับครับครับ
ถ้าถึงอายุไขก็เลิกกัน
ไม่ต้องปล่อย
แล้วไปสวรรค์
โอ้ไปสวรรค์เลยนะ
ใช่ใช่
โอ้อย่างนี้ดีกว่านะ ก่อนจะไปก็ต้องไป
จะรวยๆจ้า
มา ทำบุญซะให้เรียบร้อย
เอารวยๆลูกเอ้ย
ก็ผ่าน